ทุกคนด้วยนะครับผม
อะไรเหี้ย
Gamegakgak นะครับวันนี้ก็มีเกม WarZ Infestation Survival Story
เมสเตชันช่องเก่า
เซิร์ฟไทย อ๋อไม่ใช่อ่ะทำไมกูหมอบวะอ๋อกดหมอบ อยู่ไหน เอ้ยเจอกันเดี๋ยวกูลงไปถนน
ว่าไงครับสายย่อ
ในที่สุดก็เจอเพื่อนน้องโอ้อยู่มาโคตรนานเพิ่งเจอ ปุ๊บปุ๊บ
ไหนวะ
หาถนนก่อน โอ้โหโคตรไกลเลยแม่งเหมือนใกล้ๆนะเว้ยแต่แม่งไกลมากเลย ใจเย็นนะ buggy นั่งได้สามคนใช่ไหม
อืม
ใช่นั่งได้สามคน
แม่งถ้านั่งได้สองนี่กูเครียดเลย
อยู่ไหนวะ
ตอนนี้ดีกำลังลงไปถนนใจเย็น ในสุดเราก็เจอเพื่อนที่แม่งไม่ได้เจอกันมาตั้งนานประมาณครึ่งชั่วโมงแม่งกว่าจะเจอกัน ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง กูเลยแม่งตัดคลิปลบคลิปนั้นไปเลยเนี่ยไอ้กูแม่ง อัดคลิปใหม่เลย มีคนขอมาก็จัดไป
อ้าว ไอไอเอ็มเล่นด้วยเนี่ย
ใครเอ็มเหรอ
<laughs>
มันเคยเล่นอยู่ทำไม
ที่มาในกลุ่ม
ไอ้นี่
เฮ้ยเฮ้ยดีนาเล่นด้วยเล่นด้วยนะดีนาอ๋อบอกเล่นบอกก็เล่นด้วยแน่ยังมีที่เล่นด้วย
ไหนมึงอยู่ไหนน่ะมึงอยู่ไหนน่ะ
ไปไหนวะ เฮ้ยกูก็ผิด มึงอยู่ไหนน่ะ เดี๋ยว นี่ไงกูเจอตัววีบนหัวแล้วเจอตัวตัววีแล้ว
เออเจอตัววี
เฮ้ย
เออขับดีๆมันมืด
โอ้โห
โอ
โอ้ยมาตีกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
้มันมันมันกวาดมัน
เฮ้ย
เฮ้ยกูเจอแล้ว
เฮ้ยเจอเพื่อนแล้วในสุดเราก็เจอเพื่อน
สวัสดีครับ
เราก็
มาดูเป็นรถมาแล้วลูก
กดตัวอะไรขึ้นรถวะ
เออซอมบี้มา
จะอีเข้าตูดรถเร็ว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 ขึ้นยังเร็วเร็วเร็ว
รีบรีบขึ้นซอมบี้มาแล้ว
ฮะ
งานงอกแล้วถอยถอย
เฮ้ยก่อน
ไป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 
ซอมบี้มา
เฮ้ยดีนาขึ้นมาดีเลย
ขึ้นพอดีเกือบ
เกือบตา
รถเป็นเกรียนมาก
ย
ไปไหนดีวะเนี่ยมัน
เออ
มืดๆเนี่ย
ที่หายเลยมองไม่เห็น
ไป safe zone อุ้ยคนมืดว่ะ
เฮ้ยเหี้ยรถรถรถเราเห็น
มองไม่เห็นจริงอะนี่
หาล่าเลยไปไหนดีวะหาที่พักผ่อนกันเลย
เดี๋ยว
ไป safe zone ไหม
ไป safe zone จะได้ปะโอ้โคตรไกลเลย ไป airport แม่งเลยปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่องไปไปคริสตัลพายแล้วนะ
อ่ะคริสตัลพาย แคสโตไปเซโตเมน
กูเพราะกูไม่อยากผ่านแคมโปซิตี้แล้วเมื่อกี้แม่งโคตรมั่วเลยเหี้ย
เออ
เฮ้ยชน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 
เออไม่สนเจ็บ
เฮ้ยของว่ะเมื่อกี้เจอของ
เฮ้ยรถ
ช่างแม่งเถอะ เฮ้ย buggy มันขับยากนะเว้ยระวัง เฮ้ยซอมบี้ว่ะ
จ่อเหี้ย
เฮ้ยของแม่งเยอะว่ะ
อุ้ยอะไร
เมื่อกี้ของมันเยอะปะ
แต่มันมันอยู่กลางดงซอมบี้
เฮ้ยมาผิดทางเหี้ย
เอา ลงลงลงไปเลย
ไอ้เหี้ยไม่บอกมึงคิดว่าให้กูดูสีดำ
เฮ้ยระวังชน ของโคตรเยอะ อันนี้มันเอ้ยรถแม่งจะพังอะกูเสียวรถพังอะอย่างเดียวเลย
อุ้ย เออไม่ต้องกลัวระดับฝีมือการขับรถกูระดับนี้
เฮ้ยมิกผิดทาง
เลี้ยวขวาเนี่ยเนาะ
เออเลี้ยวขวาโคตรมืด
โอ้ยเหี้ยเอา flashlight ส่องแล้วเนี่ย
มันส่องไม่ได้วะ ส่องได้กูส่องให้มึงละ
โอ้มัน มันจะขับยังไงเห็นทางไหมเนี่ยเดี๋ยว
อันเด้
มันต้องมี night vision ด้วยแต่แม่งเราเพิ่งเริ่มเล่นไงเฮ้ยชนชนชน
เฮ้ย อ้าวโอ้ยเกือบเกือบ
อู้ยซอมบี้
เฮ้ย
เฮ้ยต้อง
ซอมบี้เอ้ยกู
ซอมบี้
ต้องไม่ได้กูจะตายแล้วเนี่ย
กูโดน
เออ
อุ้ยอุ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถไอ้เหี้ยมองไม่เห็นยิงมืดตึ๊บเลย จะเอาอะไรมามองวะเฮ้ย
เราก็ต้องมัวทางไว้แหละจริง เราต้องไปเข้า safe zone อู้โคตรมืดอะแม่งข้างหน้ามีอยู่ เอ่อโอเคไปตรงไปเลย กูเอา flashlight ส่องหน้าจอก่อนเผื่อจะเจอ อืมไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย
เฮ้ยนี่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 มันเมืองใช่ป่ะ
เมืองดิ
มันต้องอ้อมซ้ายแหละ
ล็อกกี้ฟอร์ดไงเมืองเนี้ยล็อกกี้ฟอร์ด อืมไปไหนดิ
จะขับขึ้นเขาไปสู่ safe zone แล้วนะ
โอ้ยซอมบี้ตามเปล่าไม่ใช่ ระวังบัก buggy พัง
เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยรถรถรถ
น้ำมันเหลือครึ่งถังนะมิกทำอะไรรีบทำ
เอออะไรกูเก็บถังน้ำมันมาอยู่ถัง
โอเค
ว่ามันมองอะไรไม่เห็นเลยเดี๋ยว
เออมันต้องมี night vision เนี่ยแต่แม่งไม่มีสักคนเลย
กูเห็นจะตะวีบนหัวเลย
โอ้เดี๋ยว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 
โอ้มันใช่ไหมเนี่ย
โอ้ต้นไม้ไอ้เหี้ย
ต้นไม้วะ เออระวังระวังโอ้โคตรมืดอ่ะ ลงลงทางนี้
สกัดในวิชั่นมากเลย กูกำลังพยายามเดาทาง
ลงนี้ป่าวะ ซ้ายป่าวะ
เฮ้ยนี่ปรับปรับ brightness สุดดิเห็นหมดเลยเนี่ยข้างหน้าเป็นน้ำหรือถนนวะเนี่ย
Option brightness เออเอาลืม apply
เออปรับ สุดแล้วก็ apply อ่ะ
ไหนวะ เออ
โอ้โห
โอ้ ถ้าจะขาวอย่างนี้เออเฮ้ได้อยู่ได้อยู่
เอาจั่วเลยกูเจอถนนเลย
กูไม่ต้องกูไม่ต้องทำหรอกเพราะกูไม่คนขับ เอาสักครึ่งหนึ่งก็พอ แต่แม่งมืดเลยว่ะเอาเอาครึ่งหนึ่งก็
นี่แบบนี้
เออหนึ่งจะ
ปรับสุดไปเลยช่วยคนขับดูทาง
medium มันต้อง แล้วคือ medium ปุ๊บกูค้างเลยเนี่ย
เอาจั่วเลยไอ้เหี้ย เอ้ยอย่าหลุดนะเว้ยกูตามไปรับ
กูไม่หลุดหรอกเอ้าเฮ้ย
นะจะหมดทางแล้วเฮ้ยถึง safe zone แล้
เย้ในที่สุดก็ถึง
ว
safe zone นาที ก็ฆ่าไม่ได้มันจะฆ่าใครล่ะ
เออเข้า safe zone แล้วใช่ไหม
เออเข้า safe zone ละ
อ่าทางเข้า นี่แหละทางเข้า safe zone
จอดไว้นี่ หรือว่าไง
ไปจอดใน safe zone เลย
จอดไว้ safe zone อะไปลง
ไปจอดตรงนี้แล้วกันนะ
มันมีอะไรซื้อเปล่าวะ
อ่ะ
มา
มันหายมืดยังวะ
ยังยังต้องกดไฟฉายเอา
เออ งั้นเราเปิดแสงสุดนี่นะเราเห็นเยอะดิ
โอ้แมว
เราเห็นทุกอย่างเลย
ท้องฟ้าโคตรสวยอะ
เฮ้ยพ่อกูเรียกขึ้นไปนอนแล้วอ่ะ
สาราไหม
สาระแม่งครับ
สี่ทุ่มอยู่เลยเนี่ยนะ
สี่ทุ่มเชี่ยอะไรจะห้าทุ่มแล้ว
เอาละ มีอะไรขายบ้างอือหือ
เออค่อยอันนี้หน่อย
มีอะไรขายไหมเนี่ยมันไม่เห็นมีอะไรขายเลยวะ
แอปพลาย
แล้วมันมีอะไรซื้อบ้างเนี่ยเดี๋ยวก๊อปยืนขวางทาง O E to access อันนี้ไม่เกี่ยวนะ มันซื้อของไหนวะ
ไม่รู้
ปึ๊บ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 อืมทางนี้ปะแล้วกูเปิดไฟฉายทำไมวะ
โอ้จังหวะนี้ฟาร์มของมาเยอะเลยอาหาร
เออ access store
นี่
แอสซิสโซ
มีอยู่หกพันวะ
ออมันขายแม็กนี่ว่า มีแม็ก
ฮะ อะไร มีอะไรซื้อบ้างเนี่ยมีอยากซื้อแบนเดดวะ
จะบอกว่ากากไหม
ไม่เอาดีกว่า
เราปีนขโมยร้านมันได้ไหมเนี่ย
เออใจเย็น
ถ้าขโมยได้กูไม่ไปฟาร์มหรอกเจ้
มี night vision ไหมวะ
มันร้านมัน นี่ของเยอะแล้วเนี่ย
night vision มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ลูก
พันหกเลยอ่ะ
ลูก
โคตรแพง นะ เนี่ยนะ ไหนวะ เนี่ยนะ
เฮ้ยกูอยากได้
เนี่ยนะ night vision
ดอทอะ
<laughs> เนี่ยเหรอ
อ่านี่ไง
ก๊อกโก้
ซื้อดอทอะไร
พันหกเลยนี่หว่า
เออพันหกวะ
โอ้
เออแค่แพงว่ะสัตว์เออ
แพงแพงแพง bandage ก็แพงวะ
เป็นเด็ก
time capsule
มา
หมื่นห้าเลยเหรอ time capsule
ยิงคนขายทิ้งนะ
เออใจเย็นก็
คนขาย
<laughs>
ดูของได้แล้วโห
เอ้ ยส่องไฟฉายแม่งเลยเดี๋ยวมันก็ตาย อะไรของ
ก็ตีไม่ได้นี่มันทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
มัน safe zone เนี่ย
อืม
ทำได้แม่งกูว่าอื้อหือ
เติมแม่ง
เดี๋ยวกูเสี่ยวกูตายวะแล้วพวกมึงจะไปเล่นละเอ๊ะแล้วพวกมึงจะไปไหนต่ออุ้ยใครโทรมาวะแป๊บนึง เออน่าจะแม่วะ
โอ้ย
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวใน mission นี้ต้องจัด
เอาละครับคลิปนี้สำหรับ WarZ part ที่หนึ่งก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เออแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจแล้วก็ไลค์คลิป แล้วก็แชร์คลิปของเรา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ